เอ็ม จี กับความลับในการท้าชนเจ้าตลาดของเมืองไทย ความพยายามในการรุกตลาดของ SAIC-CP บริษัทต้นสังกัด เอ็ม จี ในเมืองไทย ก็เริ่มพอจะเห็นผลมากขึ้น เมื่อพวกเขาเปิดตัว All New เอ็ม จี ห้า เข้าสู่ตลาดเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง จุดนี้บางทีอาจจะเป็นข้อดีของบริษัทลูกครึ่งไทยจีน ที่มีฟอร์มการทำงานแบบคนท้องถิ่นออกมามาก นั่นก็คือ เน้นทีมงานคนไทย และทีมงานคนไทยก็เหมือนจะรู้ว่าคนไทยเนี่ยชอบและต้องการอะไรกันบ้าง คือจะบอกว่า เอ็ม จี ก็เคยส่ง เอ็ม จี ห้า รุ่นที่แล้วมาทำตลาดเมืองไทยซะปี สองพันสิบห้า ราคาจำหน่ายก็แค่ หกเจ็ด แสนบาทเท่านั้น ขนาดรถใหญ่กว่าซิตี้คาร์ทุกคันเยอะมาก แต่ยอดขายสมัยนั้นต้องบอกไว้เลยว่า ล้มเหลวพอสมควร เพราะว่ามันเป็นรถ เอ็ม จี ที่ค่อนข้างคาดหวังสูงพอสมควร ส่วนสาเหตุความล้มเหลวในครั้งนั้น อาจจะมีสาเหตุรวมๆกันก็คือ ตัวแบรนด์ เอ็ม จี เพิ่งเข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้ไม่นานนัก ทำให้ทุกคนมีความคลางแคลงใจด้านตัวแบรนด์พอสมควร เพราะอย่าลืมว่าสมัยนั้น เอ็ม จี ถือเป็นหัวหอกของรถยนต์จากจีนรายแรกที่ลุยไทยเต็มที่ ถึงแม้พวกเขาจะเคลมว่าเป็นแบรนด์จากอังกฤษก็ตามที ทำให้ เอ็ม จี ต้องสะสมเลเวล ประสบการณ์ ความสำเร็จ ความล้มเหลว พอสมควรกว่าจะยืนได้จุดวันนี้ได้ และมีโอกาสเป็นไปได้สูงสุดๆเลยว่า ถ้าหากเป็นค่ายรถญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่ คงไม่น่ากัดฟันเปิดตัว All New เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ เพราะเท่าที่ดูแล้ว ถ้ามีรถรุ่นใดล้มเหลวปั้งมาก ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแผนการในรุ่นถัดไปมากเท่าไหร่นัก แต่สำหรับ SAIC-CP ก็ถือว่าใจกล้าใจป้ำน่าดูสำหรับการเปิดตัว All New เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ All New เอ็ม จี ห้า มีกระแสตอบรับที่ดีก็คือ ณ เวลานี้ เอ็ม จี พยายามผลักดันยอดขาย เอ็ม จี สาม แซด เอส และ เอช เอช จนติดตลาดเมืองไทยไปแล้ว ทำให้ภาพรวมของแบรนด์ได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้น แต่ก็บอกกันตรงๆว่า เอ็ม จี ยังมีอะไรต้องสะสางแก้ไขปัญหาอีกเยอะมาก แต่ถ้าในเมื่อ volume การขายของมันดีกว่าแต่ก่อนเยอะ ก็ทำให้หลายคนรู้สึกโอเคขึ้น ยินดีที่จะเปิดใจกับรถเล็กคันใหม่ของ เอ็ม จี และถ้าให้พูดอีกประเด็นคือเอาเข้าจริง Product เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ก็ตรง หรือฟิตกับความต้องการของผู้บริโภคชาวไทยส่วนใหญ่ ก็คือ รถสวยข้างในกว้าง สเปคดี ราคาถูกเกินกว่าข้าวของที่มีมาให้ อีกทั้ง All New เอ็ม จี ห้า ก็อัปเกรดเลเวลจาก เอ็ม จี ห้า รุ่นเดิมไปเยอะมาก จนแทบลืมของเดิมทิ้งไปได้เลย ซึ่งข้อเสียของ All New เอ็ม จี ห้า ก็มีได้แก่ อืด และเร่งไม่ทันเท้านั่นเอง ก็พอเป็นข้อเสียที่หลายคนมองข้ามได้สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิง หรือว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบซิ่งอะไรมากนัก ดังนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จึงเป็นปีที่สำคัญมากของ เอ็ม จี Thailand เพราะการส่ง เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ มันช่วยกระตุ้นด้านยอดขายให้ดีขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะหวังไปพึ่งพากระบะ Extender คงยากเต็มทนแล้ว ซึ่งคิดว่าช่วงเวลานี้ เอ็ม จี น่าจะทำตลาดในรถยนต์กลุ่มที่ตัวเองถนัดมากที่สุด ก็คือรถยนต์นั่งและ เอส ยู วี แต่อนาคตข้างหน้าล่ะ เอ็ม จี Thailand จะส่งสินค้าตัวเป้งๆ มารุกตลาดเมืองไทยอย่างไรบ้าง จะบอกว่าขณะนี้เราก็ยังไม่รับทราบแผนงานในไทยในอนาคตอย่างชัดเจนเท่าไหร่นัก แต่เมื่อสืบจากข่าวต่างประเทศในจีนจะพบว่ามันมี Product สอง ตัวที่น่าจะมีแนวโน้มมาไทย เมื่อเร็วๆนี้มีการเผยภาพจดสิทธิบัตรของ เอ็ม จี แซด เอส พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ถือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ เพราะ แซด เอส โฉมปัจจุบันนั้นเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านไป สี่ ปีเร็วมาก แต่เชื่อหรือไม่ว่า เอ็ม จี แซด เอส มียอดขายทั่วโลกต่อปีมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันเลยทีเดียว เฉพาะในจีนเนี่ยก็ขายได้ปีละ หนึ่งแสน กว่าคัน จึงมีความเป็นไปได้สูงสุดๆเลยว่า เอส เอ ซี จะลากขาย แซด เอส ให้ได้กำไรซะอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ก่อนที่จะเปิดตัว Model Change ข้อมูลเบื้องต้น เอ็ม จี แซด เอส พี เอช อี วี คือมีการเปลี่ยนดีไซน์กันชนหน้าใหม่ที่ดูละมุนทันสมัยขึ้น มีการดัดแปลงกระจังหน้านิดหน่อย แต่นอกนั้นคล้ายกับ เอ็ม จี แซด เอส Minor Change รุ่นปกติ ดังนั้นไฮไลท์ของมันไม่ใช่เรื่องของหน้าตาอย่างแน่นอน แต่มันคือหัวจิตหัวใจ Plug-in Hybrid มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ พ่วงกับระบบ Plug-in เข้าไป ทำให้มีพละกำลัง สามร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร แต่อย่างไรก็ตาม ข้อมูลขุมพลังยังไม่ปรากฏณตอนนี้เลย มันอาจจะเป็นการจับคู่ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินแบบอื่นก็เป็นไปได้ โดยส่วนตัวไม่เชื่อว่า เอ็ม จี แซด เอส พี เอช อี วี จะแรงถึง สามร้อย แรงม้า เพราะมันแรงเกินเหตุไปแล้ว ส่วนความเป็นไปได้ที่จะขยายตลาด เอ็ม จี แซด เอส พี เอช อี วี ในไทย ก็มีความเป็นไปได้มากเหมือนกัน เพราะอย่าลืมว่า เอ็ม จี Thailand ลงทุนการผลิตรถยนต์ พี เอช อี วี ในไทยผ่าน บี โอ ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อบวกรวมสิทธิพิเศษต่างๆ มันก็ไม่ยากเลยที่จะทำให้ เอ็ม จี เดินหน้าขยายลาย พี เอช อี วี ในรุ่นอื่น เพื่อได้รับสิทธิทางธุรกิจที่คุ้มค่า เพราะในปัจจุบันมีแค่รุ่นเดียวก็คือ เอ็ม จี เอช เอช พี เอช อี วี เพียงแต่ว่าหากมาไทยจริงก็ต้องลุ้นเรื่องราคาจำหน่ายกัน เพราะยังไงเสียต้องบวกเพิ่มระบบรวมเข้าไปอีก สองแสน กว่าบาท ที่ไม่รู้ว่าตลาดจะตอบรับดีแค่ไหน กำหนดการเปิดตัว เอ็ม จี แซด เอส พี เอช อี วี ในจีนจะมีขึ้นช่วงปลายปีนี้ และอีกคันหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนั่นก็คือ เอ็ม จี วัน รถสปอร์ตครอสโอเวอร์ระดับ C segment ถือเป็นรถแปลก เพราะมิติตัวถังมันชนกับ mg hs เลย แต่รูปทรงของมันกลับเป็นคนละเรื่องกันเลย เพราะ เอ็ม จี วัน เป็นรถที่มีรูปทรงลู่เพรียวสปอร์ตกว่ากันเยอะมาก เท่าที่ดู เอ็ม จี วัน อาจจะมาแทรกกลางระหว่าง mg zs และ เอช เอช จับตลาดคนหนุ่มสาวที่เพิ่งมีครอบครัวเป็นลูกคนเล็ก หรือว่าเพิ่งแต่งงานไปได้ไม่นานนะ ที่ยังต้องการรถดีไซน์สปอร์ตเร้าใจวัยรุ่น แต่ต้องการเนื้อที่ภายในห้องโดยสารที่ใหญ่เพียงพอกับอนาคตข้างหน้า เอ็ม จี วัน ถูกสร้างขึ้นบน Sigma Platform เป็นครั้งแรก ดีไซน์โดยรวมเตะตาเป็นอย่างมาก ด้วยธีมดีไซน์ใหม่แบบที่เห็นใน เอ็ม จี ห้า โฉมใหม่ ดีไซน์กระจังหน้ามีให้เลือกสองแบบตามจริตและความชอบ เมื่อกาสายตาของรถคันจริง ถึงแม้มิติตัวถังจะไปชนกับ mg hs แต่เมื่อมองคันจริงแล้ว ในภาพเนี่ยแลดูว่าขนาดตัวรถคันจริงจะเล็กกว่า mg hs ในทุกด้าน และภาพรวมตัวรถเหมือนจะไปชนกับ Toyota Corolla Cross C ด้วยซ้ำมากกว่า คือรถขนาด normal ซี เอส ยู วี นั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเคลมว่า เอ็ม จี Sigma Super Architecture สามารถรองรับการขยายขีดความสามารถของงานวิศวกรรมพื้นฐาน ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อย โมดูลการทำงาน เพื่อสร้างรถหลากรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถแนวสปอร์ต แนวแฮชแบ็ก ออฟโรด หรือ เอส ยู วี เป็นต้น ลดขนาดของระบบกลไกลง ช่วยขยายขนาดห้องโดยสารให้กว้างขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และอีกข้อดีก็คือ มันช่วยในการออกแบบตัวถังภายนอก ให้สามารถสร้างความสวยงามได้ตามใจชอบได้ แพลตฟอร์มนี้รองรับขุมพลังที่หลากหลายทั้งน้ำมันและขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหลาย และรองรับระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวรถมากมาย ที่จะเกี่ยวข้องกับ Autonomous Driving ระดับเลเวล สี่ หรือ ห้า ในอนาคตก็ได้ อะไรจะล้ำขนาดนั้น เอ็ม จี วัน ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดประมาณ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร บวกลบคงไม่เกินจากนี้ แนวโน้มที่ เอ็ม จี วัน มีโอกาสมาไทยก็เป็นไปได้สูง เพราะตลาด เอส ยู วี เมืองไทยค่อนข้างสรุปแล้วว่า segment ที่ได้รับความนิยมสูงมากก็คือ segment ประมาณ Corolla Cross ถ้า เอ็ม จี วัน ส่งมาทำตลาดไทยตัวท็อปสุดประมาณ เก้าแสน บาทต้น ก็น่าจะได้รับความนิยมสูงมากนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ